ครับก็อยากจะบอกนะครับว่า รองเท้าเหล่านี้นะครับ มีเยอะแยะครับ บนชายหาดทุกหาดนะครับ เพียงแต่ว่าท่านยังไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหนใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ ร้านวงพาณิชย์ กระบี่สาขาเหนือคลองครับ ก็ confirm ที่จะรับซื้อนะครับ กิโลละสามบาท ก็นอกจากจะได้ ออกกำลังกายแล้วนะครับ เหงื่อดูเหงื่อนะครับ ชั่วโมงหนึ่งนี่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เดินบนชายหาดแล้วก็ก้มๆเงยๆในการเก็บ เก็บรองเท้านะครับ แต่ว่าก็ดีนะครับว่าจะได้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เห็นทะเลนะครับได้ยินเสียงคลื่น มันเป็นเสียงเสียงบำบัดทางจิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ ใครที่พอมีเวลานะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ครับซึ่งมีขยะอยู่หลายประเภทครับ ทั้งโฟม ทั้งขวดน้ำ ทั้งเศษไม้นะครับ แต่ก็จะมี รองเท้ายางนะครับ เป้าหมายหลักที่เราค้นหาเนี่ย จะ สอดแทรกอยู่ในกอขยะเหล่านี้นะครับ ซึ่ง ลองหาดีๆก็จะได้ เยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ คือผลงานที่ที่ได้นะครับ เต็มกระสอบนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ มีคู่หนึ่งที่พยายามซ่อมแล้วนะครับ แต่ว่า ทน ทนกับแรงกระชากของง่ามเท้าไม่ไหวนะครับ ขาดลอยทะเลมานะครับ คู่นี้นะครับ เจอ เอ็ดด้านะครับ สภาพยัง ไม่ขาดนะครับ แต่มีข้างเดียวนะครับ เป็นข้างขวา คิดว่าน่าจะเจอคู่นะครับ เป็นข้างซ้ายจะได้ใส่ เอ่อ ลำรองนะครับได้ครับ ในบางจุดบางพื้นที่นะครับ ก็จะมี รองเท้าครับ โดนคลื่นซัดมากองกัน อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเราไม่ต้อง ไปเดินหาให้ไกลนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นขุมสมบัติ <coughs> เป็นจุดๆไปนะครับ ครับเดินเดินมาก็เจอแจ็คพอตนะครับ ถ้าได้ รองเท้าแบบนี้นะครับ นี่ สองชิ้นนี้น้ำหนักก็ประมาณสองขีดนะครับ ซึ่งถ้าได้แบบนี้เยอะๆเนี่ย กิโลนึงก็ ไม่ต้องใช้รองเท้ามากนะครับ เจอรองเท้าที่ มีเปลือกหอยเกาะอยู่นะครับ ก็หยิบโดยไม่ได้ดู ก็จะเหลืออะไรนะครับ เลือดสิครับ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับไกลหัวใจครับสู้ๆตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ตะวันตกดินแล้ว ลาก่อนครับผ่านหลังสอดเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้านี่เก็บ <coughs> สามรอบนะครับ รอบละหนึ่งชั่วโมงนี่ก็ได้ รองเท้านะครับลอยทะเล ปริมาณขนาดนี้นะครับซึ่ง ก็ หลายกิโลกรัมอยู่นะครับ